วันนี้แมคโครและโลตัสผนึกกำลังสร้างปรากฏการณ์สุดยิ่งใหญ่ในจังหวัดชัยนาท เมืองอารยธรรมเก่าแก่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แหล่งเพาะปลูกเกษตรกรรม ปลุกกระแสเศรษฐกิจของภาคกลางตอนบนให้ขยายตัวและเติบโตในทุกมิติ แมคโครชัยนาทตัวจริงถูกจริง เปิดบริการเต็มรูปแบบด้วยสินค้าที่หลากหลาย ครบครัน คุณภาพดี ราคาคุ้มค่า ตอบโจทย์ทุกธุรกิจ มาที่เดียวครบจบที่แมคโคร ทั้งกลุ่มอาหารสด ผัก ผลไม้ และวัตถุดิบนานาชาติ คัดสรรคุณภาพ สะอาด ปลอดภัย ได้มาตรฐาน จากแหล่งผลิตชั้นนำทั่วทุกมุมโลก สามารถตรวจสอบย้อนกลับแหล่งที่มาการผลิตด้วย คิว อาร์ Code iTrace กลุ่มสินค้าเบเกอรี่อบสดใหม่ในทุกวัน อีกทั้งผลิตภัณฑ์จากแบรนด์เอโร่ สินค้าคุณภาพดีที่มีให้เลือกมากกว่า สี่พัน รายการ แมคโครเดินหน้าพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อให้บริการที่รวดเร็ว ประหยัดเวลาผ่านแอปพลิเคชัน แมคโครโปร สามารถสั่งซื้อสินค้ากว่า ห้าหมื่น รายการ สั่งง่าย สินค้าครบ ส่งตรงเวลา พร้อมระบบบริการจัดการคลังสินค้า และศูนย์กระจายสินค้าที่ทันสมัย ด้วยระบบนำเข้าและจัดเก็บอัตโนมัติ เอ เอส อาร์ เอส ระบบขนส่งที่ใช้เทคโนโลยีควบคุมอุณหภูมิ ส่งมอบสินค้าคุณภาพดีให้กับลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว แมคโครไม่หยุดพัฒนานวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อม มุ่งสู่ธุรกิจที่เป็นกลางทางคาร์บอน โดยนำเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์เข้ามาใช้ในสาขา พร้อมบริการขนส่งด้วยรถ อี วี เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แมคโคร ตอกย้ำความเป็นผู้นำธุรกิจค้าส่งที่อยู่เคียงข้างสังคมไทย ด้วยกิจกรรมพัฒนาชุมชนท้องถิ่น ยกระดับความรู้เกษตรกรไทย พัฒนาผลผลิตให้ได้มาตรฐาน พร้อมเปิดช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้า สร้างโอกาสและรายได้ที่ยั่งยืนให้กับท้องถิ่น วันนี้แมคโครชัยนาทพร้อมส่งมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุด จากการบริหารและจัดการศูนย์การค้าอย่างเชี่ยวชาญ จากโลตัส ทำให้ลูกค้าได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ที่ครบครันและครอบคลุมทุกความต้องการ ในรูปแบบ Hybrid Wholesale ชูความเป็นผู้นำด้านค้าส่งตัวจริงของแมคโคร และแหล่งรวมไลฟ์สไตล์ของ Lotus Mall ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของลูกค้าทุกกลุ่มได้อย่างลงตัว
ตอนแรกพี่ก็คิดว่าจะเป็นร้านเล็กๆ ไม่คิดว่าจะมาขยายใหญ่ขนาดเนี้ย เวลาไปต่างจังหวัดเนี้ยก็แวะซื้อตามแมคโครต่างๆ ตอนหลังก็เริ่มมีแอปแมคโครโปรมันก็สะดวกต่อเราที่ว่าเราไม่ต้องไปเราก็สามารถสั่งสินค้าได้เพราะพี่ดูในแอปอะพี่ก็เห็นสินค้าแล้วพี่ก็เหมือนมันตอบโจทย์พี่ได้เลยอะว่าสินค้าตัวนี้นะที่ลูกค้าตามหา เวลาที่มันเกิดวิกฤตตอนน้ำท่วม เราสามารถสั่งเขาได้เลยเขาก็มาส่งให้เรา ถ้าไม่มีแมคโครพี่ก็ไม่รู้ว่าจะหาสินค้าตรงไหนเนี่ยมาให้ลูกค้า การที่แมคโครมาเปิดสาขาหลายสาขาเพิ่มมากขึ้นดีค่ะพี่ว่าว่าน่าจะสะดวกดีนะ ใกล้ตรงไหนพี่ก็ไปเลือกซื้อที่นั่นได้อะค่ะ
คลาสสิคาคาราวานนะคะทำคาเฟ่ทำร้านอาหารโรงแรม เราก็มั่นใจคุณภาพ เพราะว่ามันก็ต้องผ่านการคัดเลือกโดยแมคโครเข้ามาอีกรอบหนึ่งก่อนจะมาถึงเราอยู่แล้ว มีแอปแมคโครโปรแล้วก็มีเซลล์ก็สะดวกมากขึ้น ลดต้นทุนของร้านค้าได้เยอะค่ะ แมคโครชัยนาทใกล้ขึ้น เวลาของขาดก็น่าจะวิ่งได้เร็วมากขึ้น แมคโครเปิดสาขาเพิ่มมากขึ้นหลาย ๆ สาขา เราก็มองว่าอยากจะเติบโตไปเหมือนกับแมคโครเจริญก้าวหน้าไปด้วยกัน
กลุ่มของเรามีการผลิตพืชที่หลากหลาย เน้นสดสะอาดปลอดภัย คนชัยนาทหรือคนจังหวัดใกล้เคียงจะได้บริโภคผักที่ออกจากแมคโครที่มีคุณภาพ ไม่ต้องกังวลเรื่องสารเคมีต่างๆด้วยครับ
เราเพิ่งได้ จี เอ พี การรับรองมาตรฐานของส้มโอครับ ก็ดีใจมากๆนะครับ แล้วก็จะพยายามที่จะทำผลผลิตส่งให้กับห้างแมคโครให้ดีที่สุด ต้องขอบคุณแมคโครที่ให้โอกาสผมได้นำเสนอส้มโอของเราเข้าไป
ผมคือผู้เลี้ยงคนหนึ่งรับรองคุณภาพได้ครับ อย่างประมงก็มาดูแลมาตรวจสภาพน้ำตรวจสภาพเนื้อปลาพันธุ์ปลา
เราส่งเป็นปลาเป็นขอให้ทุกท่านไม่ว่าร้านอาหารหรือโรงแรมมั่นใจได้เลยมาซื้อได้ที่แมคโครเลยครับผม
ไข่นกกระทาของวีรพงศ์อยากให้ผู้บริโภคมั่นใจเลยครับ จะเน้นย้ำเรื่อง Food Safety เป็นหลักต้องขอบคุณแมคโครมากๆเลยครับ ที่ทำให้ไข่นกกระทาสามารถกระจายไปได้ทั่วประเทศ
ทุกการเปิดสาขาใหม่ของแมคโคร นอกจากช่วยสร้างงานสร้างอาชีพในท้องถิ่น แมคโครยังเปิดโอกาสให้พนักงานได้ย้ายกลับไปทำงานใกล้บ้านเกิด เพื่อดูแลคนที่รักในครอบครัว
ก็รู้สึกเหงาค่ะ เพราะว่าอยู่กับแฟนสองคน แล้วก็คิดถึงแม่คิดถึงลูก พอชัยนาทเปิดก็เราก็ได้มีโอกาสที่ขอโอนย้ายมาค่ะ
อยู่คนเดียวมันเหงา อยากให้ลูกกลับมา ทุกวันนี้ก็อยู่ให้ลูกลูกอยู่ด้วย ตื้นตันใจ
ก็ไม่ได้อยู่กับลูกมาสิบกว่าปีอะค่ะ ที่เขาต้องอยู่กับยาย ก็ไม่ค่อยสนิทกัน แต่พอมาอยู่บ้านก็ได้คุยกันมากขึ้นนะคะ ก็ได้สอนเขาได้สอนกันบ้าน ขอบคุณแมคโครนะคะ ที่ให้โอกาสได้ย้ายกลับบ้านทำให้เราได้มีโอกาสที่จะเลี้ยงลูกด้วย แล้วก็ดูแลแม่ไปด้วยค่ะ